ยรู้สึกอึดอัดกับการกระทำของคนอื่นไหม เช่นการถูกคุกคามทางคำพูด หรือการสัมผัสโดยที่เราไม่ได้อนุญาต เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ถูกกระทำจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย และคิดวิตกกังวลมากขึ้น คนรอบข้างควรให้คำปรึกษา ทั้งให้กำลังใจ การคุกคามทางเพศเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เราสามารถช่วยป้องกันได้ เช่น การยืนหยัดเพื่อเหยื่อ หรือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ อย่าปล่อยให้คำว่าล้อเล่น เป็นข้ออ้างในการคุกคามผู้อื่น คำพูดหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสม อาจทิ้งรอยแผลลึกในจิตใจของผู้ถูกกระทำ